สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ ใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ ส่วนใครที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกของช่องเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ ก็สามารถคลิกสมัครที่ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญค่ะ ถ้าใครอยากจะดูคลิปวิดีโอตามเรื่องที่สนใจแล้วเราก็สามารถที่จะคลิกที่ playlist ของช่องได้เลยค่ะ คลิกที่ตรงนี้นะ แล้วเลือกดูคลิปวิดีโอตามเรื่องต่างๆที่ชอบได้เลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายแบ่งปันการยืนยันตัวตนช้าได้ใช้สิทธิ์ช้าไปด้วยนะคะสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปอยู่ในห้วงเวลาของการทำยืนยันตัวตนนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว จะต้องไปทำยืนยันตัวตนกับธนาคารได้ทั้ง 3 แห่งเลยค่ะ ที่ไหนก็ได้ที่เราสะดวกสาขาไหนก็ได้ ใกล้บ้านที่เราสะดวกนะคะ นั่นก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน แล้วก็ธนาคารธกส.นั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าระยะเวลาของการยืนยันตัวตนนั้นเขาให้ยาวนานมากๆ ยาวนานไปจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้นั่นเองค่ะ แต่ว่าที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่าการยืนยันตัวตนช้าหรือว่าเร็วมีผลต่อการได้ใช้สิทธิ์แน่นอนค่ะ มีผลอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะ ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช้าก็จะได้รับสิทธิ์ช้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าการได้รับสิทธินั้นมีความแตกต่างกันค่ะ ยืนยันตัวตนช้าจะเริ่มใช้สิทธิ์ช้า และที่สำคัญอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังด้วยนะคะ ตอนนี้กระทรวงการคลังได้เปิดให้ประชาชนยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะ หากยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 26 มีนาคมนี้ ก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะ แต่ถ้าหากยืนยันตัวตนหลังจากนั้นก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ในเดือนถัดไปนะคะ สำหรับตารางเวลายืนยันตัวตนและการได้รับสิทธิ์ตามช่วงเวลาที่ทางกระทรวงการคลังเขากำหนดเอาไว้ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ 1 ถึง 26 มีนาคมนี้ จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 เมษายนนี้เป็นต้นไป ถ้าหากยืนยันตัวตน ระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ไปจนถึง 26 เมษายน ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ถ้าหากว่ายืนยันตัวตน ระหว่างวันที่ 27 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 26 พฤษภาคม ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ถ้าหากว่ายืนยันตัวตน ระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคม ไปจนถึง 26 มิถุนายน ก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ และถ้าหากว่ายืนยันตัวตนในวันที่ 27 มิถุนายนเป็นต้นไป จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ก็คือวันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่ายิ่งเรายืนยันตัวตนช้าเท่าไหร่ ก็จะได้ใช้สิทธิ์ช้าไปด้วยเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ลงทะเบียนพร้อมเพย์ผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนเท่านั้นค่ะ ผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์ใช้ไม่ได้นะคะ และการยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึง 26 มิถุนายน จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังไม่เกิน 3 เดือนค่ะ นับจากเดือนแรกที่เริ่มใช้สิทธิ์ได้นะคะ สิทธิ์ย้อนหลังจะให้เฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าเท่านั้นนะคะ ส่วนการยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง โดยจะได้รับสิทธิ์เฉพาะเดือนที่กระทรวงการคลังดำเนินการตั้งวงเงินให้เท่านั้นนะคะ ชัดเจนแล้วนะคะว่า ยืนยันตัวตนก่อนก็สามารถได้ใช้สิทธิ์ก่อน ยืนยันตัวตนช้าก็จะได้ใช้สิทธิ์ช้า แถมยังเสียสิทธิ์บางอย่างไปด้วย เนื่องจากว่าจะไม่สามารถย้อนหลังได้นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเมื่อผู้ที่ได้สิทธิ์ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว วันถัดไปสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะผ่านเว็บไซต์ได้เลยค่ะ 2 เว็บไซต์นี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ให้ค่ะ เลือกใช้เพียงแค่เว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปทั้ง2แห่งให้เสียเวลาค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะเอาไว้ให้ลิงก์เดียวใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์แล้วเรียบร้อยทำยืนยันตัวตนที่ธนาคารมาแล้วเรียบร้อย วันถัดไปก็สามารถเข้ามากดลิงก์นี้เพื่อเข้าไปตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนของเราได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาแล้วเรียบร้อย อย่าลืมไปทำยืนยันตัวตนที่ธนาคารที่รัฐกำหนดเอาไว้ค่ะ ก็อย่างเช่น ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส ทุกสาขาทั่วประเทศได้หมดเลย ทั้งสาขาทั่วไปและสาขาที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะ รวมทุกวันเสาร์อาทิตย์เข้าไปด้วย ตลอดเดือนมีนาคมนี้ค่ะ สาขาทั่วไปเปิดให้บริการเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ ส่วนสาขาในห้างสรรพสินค้าให้บริการตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงเย็นค่ะ สามารถไปรับบริการได้เลย ถือบัตรประชาชนไปทำการยืนยันตัวตน ตามธนาคารสาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Natcha Channel ได้ เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายรออยู่แล้วล่ะค่ะ คลิกที่สมัครได้เลยนะคะ คลิกที่ตรงนี้นะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ